สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เรากลับมาเจาะลึกข้อมูลการลงทุนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐหลังปิดตลาดกันค่ะ ซึ่งเราก็ได้รวบรวมข้อมูลเอ่อความเห็นแล้วก็บทวิเคราะห์สำคัญสำคัญจากหลายแหล่งเลย ทั้ง Investopedia ซี เอ็น บี ซี Bloomberg Technology เพื่อจะกลั่นกรองออกมาเป็นประเด็นหลักๆ ที่ขับเคลื่อนตลาด แล้วก็มีอะไรที่เราต้องจับตากันต่อ เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม แล้วมันมีความหมายยังไงต่อนักลงทุนนะคะ เริ่มกันที่ภาพรวมใหญ่ของตลาดก่อนเลยนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐวันจันทร์นี้ ปิดบวกกันค่อนข้างคึกคักทีเดียวหลังจากเจอแรงเทขายหนักไปเมื่อวันศุกร์
ใช่ครับ
ข้อมูลจาก Investopedia Markets News วันที่ สิบสาม ตุลานี้ยืนยันเลยค่ะว่า ดัชนีหลักๆ ปรับขึ้นกันทั่วหน้า ดาวโจนส์บวกขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ กลับไปยืนเหนือระดับ สี่หมื่นหกพัน จุดได้อีกครั้ง
อืม ครับ
ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับขึ้นมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วที่ร้อนแรงสุดๆ ก็คือ NASDAQ ที่เน้นหุ้นเทคพุ่งขึ้นถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
การฟื้นตัวที่แข็งแกร่งแบบนี้เอ่อถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากที่ตลาดเพิ่งจะเอ่อตกใจกันไปเมื่อวันศุกร์ สาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากความกังวลเรื่องสงครามการค้าสหรัฐกับจีนนะครับ ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาเอ่อขู่ว่าจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนแบบโหหนักเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะจำได้ว่าแรงมาก
ครับ แต่พอเข้าช่วงสุดสัปดาห์ สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายลง เมื่อทรัมป์ทวีตข้อความแบบว่าทำนองว่าไม่ต้องกังวลเรื่องจีน ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี
อ๋อ ที่บอกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งทั้งทาง ซี เอ็น บี ซี Television แล้วก็ Investopedia ก็รายงานตรงกันว่า ข้อความนี้แหละครับที่ช่วยคลายความกังวลของตลาดไปได้เยอะเลย
แต่ถึงแม้ตลาดจะดีดกลับมาแรง ก็มีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ ดัชนีเนี่ยยังไม่สามารถกลับไปสู่ระดับเดิมก่อนที่จะร่วงหนักเมื่อวันศุกร์ได้นะคะ แสดงว่าความกังวลอาจจะยังไม่ได้หายไปซะทีเดียว
ถูกต้องครับ
อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ การที่หุ้นเก็งกำไรนำการฟื้นตัว อาจจะสะท้อนว่านักลงทุนส่วนหนึ่ง ยังเอ่อยังลังเลที่จะกลับเข้ามาลงทุนในหุ้นพื้นฐานใหญ่ ๆ แบบเต็มตัว อาจจะยังรอดูความชัดเจนเพิ่มเติม หรือมองว่านี่เป็นแค่การดีดตัวทางเทคนิคหลังจากลงแรง
อ๋อค่ะ
การฟื้นตัวแบบนี้ก็อาจจะยังมีความเปราะบางอยู่ แล้วก็ต้องติดตามดูครับว่าจะยั่งยืนแค่ไหน
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้เรามาลงลึกในประเด็นสำคัญสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาดวันนี้กันดีกว่านะคะ ประเด็นแรกที่ดูเหมือนจะเป็นเอ่อพระเอกของวันนี้เลย ก็คือเรื่องความสัมพันธ์สหรัฐจีน โดยเฉพาะเรื่องแร่เรเอิร์ธค่ะ
ถูกต้องครับ ความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจนี้เป็นปัจจัยกดดันตลาดมาตลอดสัปดาห์ก่อนเลย โดยเฉพาะการที่จีนส่งสัญญาณจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับแร่เรเอิร์ธซึ่งเอ่อมันเป็นวัตถุดิบสำคัญมาก ๆ ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง
ใช่ค่ะสำคัญมาก
ตั้งแต่ชิปเซมิคอนดักเตอร์ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้า อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรพวกนั้นนะครับ ทาง Investopedia รายงานว่าการจำกัดการส่งออกครั้งนี้ สร้างความกังวลอย่างมากเรื่องอุปทาน และก็ทำให้ราคาแร่พวกนี้มีแนวโน้มสูงขึ้น
อืม
ซึ่งนี่ก็เป็นชนวนที่ทำให้ทรัมป์ตอบโต้ด้วยการขู่ขึ้นภาษีอย่างรุนแรงไงครับ
แต่พอทรัมป์กลับลำส่งสัญญาณผ่อนคลายลง ตลาดก็เหมือนจะโล่งออกไปเปราะหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามมีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ จาก ซี เอ็น บี ซี Television เกี่ยวกับตัวเลขการค้าของจีนนะคะ คือแม้ว่าการส่งออกไปสหรัฐเดือนกันยายนจะลดลงตั้ง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน
ครับ
ลดเยอะทีเดียว
แต่การส่งออกของจีนไปประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกกลับโตขึ้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะทำให้ภาพรวมการส่งออกทั้งหมดของจีนเดือนกันยายน ยังคงขยายตัวได้ แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดในปีนี้เลย อันนี้มันตีความได้ไหมคะว่า จีนกำลังพยายามลดการพึ่งพาสหรัฐจริง
อืม มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ตัวเลขนี้อาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า จีนกำลังปรับตัวเชิงโครงสร้าง เพื่อลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐ แล้วก็หันไปสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าที่แข็งแกร่งขึ้นกับภูมิภาคอื่น ๆ แทน อืม
ๆ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันก็จะมีนัยยะสำคัญต่อห่วงโซ่อุปทานโลก และก็ความสัมพันธ์ทางการค้าในระยะยาวเลยทีเดียวครับ
ผลกระทบที่เห็นชัด ๆ ในตลาดวันนี้เลยก็คือหุ้นกลุ่มผู้ผลิตแร่ Rare Earth ในสหรัฐนะคะ อย่าง เอ็ม พี Materials หรือ เอ็ม พี แล้วก็ ยู เอส อาร์ อาร์ ยู เอส อาร์ อี ราคาพุ่งขึ้นร้อนแรงมาก ทั้งคู่บวกไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเลยค่ะ
ใช่ครับ แรงมาก
ข้อมูลจาก Investopedia ชี้ว่านี่สะท้อนความสนใจที่เพิ่มขึ้นมากของนักลงทุน ที่มองหาโอกาสจากความพยายามของสหรัฐ ที่จะลดการพึ่งพาแร่หายากเหล่านี้จากจีน
ซึ่งมุมมองจาก Bloomberg Technology ก็น่าสนใจครับ เขาตั้งข้อสังเกตว่า ความผันผวนและความไม่แน่นอนที่เราเห็นจากความสัมพันธ์สหรัฐจีนแบบนี้ อาจจะกลายเป็นเอ่อสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนในการทำธุรกิจ cost of doing business ที่บริษัทต่างๆ ต้องเจอไปอีกสักพักใหญ่นะครับ
อืม ต้นทุนแฝง
แบบเด็ดขาดในเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้จริง ๆ เพื่อลดอำนาจต่อรองของจีนลงนะครับ
เป็นประเด็นที่ต้องตามกันยาวๆเลยค่ะ มาต่อกันที่อีกเรื่องที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน แล้วก็น่าจะเป็นเมกะเทรนด์สำคัญไปอีกนานเลยนะคะ นั่นคือเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็หุ้นกลุ่มเทคโนโลยี โดยมีข่าวใหญ่คือข้อตกลงระหว่าง Broadcom กับ OpenAI ค่ะ
ใช่ครับ ข่าวนี้สร้างความฮือฮาพอสมควร Broadcom หรือ เอ วี จี โอ นะครับ ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ ประกาศความร่วมมือกับ OpenAI ผู้นำด้านปัญญาประดิษฐ์ ในการร่วมกันพัฒนาและก็ติดตั้งชิป เอ ไอ แบบสั่งทำพิเศษ หรือ Custom Silicon
ชิปสั่งทำพิเศษเลย
ครับ ข้อมูลจาก ซี เอ็น บี ซี Television และ Investopedia Markets News ระบุว่าโครงการนี้ใหญ่มาก ตั้งเป้าติดตั้งชิปที่มีกำลังประมวลผลรวมสูงถึง สิบ กิกะวัตต์ จี ดับเบิลยู ภายใน สี่ ปีข้างหน้าครับ
สิบ กิกะวัตต์ นี่มันมหาศาลขนาดไหนคะ พอจะเทียบให้กันภาพได้ไหมคะ
เอ่อเอาเป็นว่ามันคือพลังประมวลผลระดับที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเทียบเท่ากับเอ่อเมืองขนาดเล็กๆ เมืองหนึ่งเลยทีเดียวครับ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ แสดงให้เห็นถึงความต้องการพลังคำนวณที่มหาศาลจริง ๆ สำหรับการพัฒนา เอ ไอ ขั้นสูง ข้อตกลงนี้ทำให้หุ้น เอ วี จี โอ ของ Broadcom ปิดบวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ค่ะ
มีการเปรียบเทียบกับดีลที่ OpenAI เคยทำกับ AMD และก็ Nvidia ก่อนหน้านี้ แต่ข้อแตกต่างสำคัญคือดีลนี้ไม่มีการแลกเปลี่ยนหุ้นเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าชิป custom ที่พัฒนาร่วมกันนี้ อาจจะมีต้นทุนถูกกว่าชิป จี พี ยู ที่ใช้กันทั่วไปในปัจจุบันถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วทำไม OpenAI ถึงต้องลงทุนพัฒนาชิปของตัวเองล่ะคะ แทนที่จะซื้อจากเจ้าตลาดอย่าง Nvidia หรือ AMD
นี่คือกลยุทธ์ที่น่าจับตามองมากครับ จากมุมมองของ Bloomberg Technology และ ซี เอ็น บี ซี Television เนี่ย การที่ OpenAI พยายามสร้างชิปของตัวเองโดยร่วมมือกับ Broadcom ซึ่งก็เคยช่วย Google พัฒนาชิป ที พี ยู มาแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นการเดินเกมเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure แล้วก็สร้างระบบนิเวศ Ecosystem ของตัวเอง คือการควบคุมเทคโนโลยีซิลิคอนตั้งแต่ต้นน้ำ จะทำให้ OpenAI สามารถปรับแต่งประสิทธิภาพให้เหมาะกับโมเดล เอ ไอ ของตัวเองได้เต็มที่ ควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือสร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งเออลอกเลียนแบบได้ยากมาก ๆ ครับ
ทางผู้บริหารของ Broadcom อย่าง Hock Tan ก็ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี Television ย้ำเลยนะคะว่า การร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่การลงทุนตามกระแส แต่มีเหตุผลทางธุรกิจที่หนักแน่นรองรับ เขาบอกว่าเลือกทำงานกับลูกค้าไม่กี่รายที่มีวิสัยทัศน์และศักยภาพในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Super Intelligence หรือ Generative เอ ไอ อย่างแท้จริง แล้ว OpenAI ก็คือหนึ่งในนั้น แสดงว่าเขาค่อนข้างมั่นใจในดีลนี้มากเลยนะคะ
แน่นอนครับ แล้วมันก็สะท้อนภาพใหญ่ที่ Greg Brockman ผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI เคยให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี เอาไว้ว่า เราต้องการพลังประมวลผลมากกว่าที่เรากำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันอย่างมหาศาล
อืม ต้องการเยอะมาก
ครับ เขาถึงกับบอกว่าการปฏิวัติ เอ ไอ ครั้งนี้ มันจำเป็นต้องมีการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ ขึ้นมารองรับทั้งหมดเลย ทั้งด้านพลังงาน แหล่งน้ำสำหรับระบายความร้อน แล้วก็แน่นอนคือการผลิตชิปประมวลผลครับ
ผลจากข่าวดีล Broadcom OpenAI แล้วก็ความคาดหวังเรื่อง เอ ไอ ก็ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์อื่น ๆ ปรับตัวขึ้นกันคึกคักเลยนะคะ ข้อมูลจาก Investopedia เอส แอนด์ พี ไฟว์ฮันเดรด Gains and Losses Today บอกว่า นอกจาก เอ วี จี โอ Nvidia Nvidia ก็บวกไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ON Semiconductor เออ ON นี่พุ่งแรงถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้แรงมาก
Monolithic Power Systems เอ็ม พี ดับเบิลยู จี ก็บวกไป แปดจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้ดัชนี Philadelphia Semiconductor Index หรือ เอส โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นมาตรวัดภาพรวมของกลุ่ม พุ่งขึ้นถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวค่ะ
ครับผม ร้อนแรงทั้งกลุ่มเลย
พอเห็นหุ้น เอ ไอ กับเซมิร้อนแรงขนาดนี้ คำถามคลาสสิกก็กลับมาอีกครั้งค่ะ นี่เรากำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่ เอ ไอ หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่อยู่ในใจนักลงทุนหลายคนเลยครับ เรื่องนี้แพทเกลซิงเกอร์อดีต ซี อี โอ คนดังของ Intel ก็ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี Television นะครับ ยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าแน่นอน
อ้าว ยอมรับเลย
ครับ เขาบอกว่าเราอยู่ในภาวะฟองสบู่ เอ ไอ มีการลงทุนเม็ดเงินมหาศาล มีการใช้ leverage หรือกู้ยืมมาลงทุนกันเยอะ แต่เขาก็เชื่อว่าฟองสบู่นี้จะยังไม่แตกเร็วๆนี้ครับ เพราะภาคธุรกิจจริง ๆ ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เริ่มนำ เอ ไอ มาปรับใช้เพื่อสร้างประโยชน์ทางธุรกิจอย่างเต็มศักยภาพ คือมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการนำไปใช้งานจริง หรือ deployment นั่นเอง
อืม ยังเป็นช่วงเริ่มต้น
ครับ ในขณะเดียวกันนักวิเคราะห์บางส่วนจาก Bloomberg Technology ก็ให้มุมมองต่างไปนิดหน่อย แม้จะยอมรับว่ามีความกังวลเรื่องฟองสบู่ แต่สถานการณ์ปัจจุบันอาจจะต่างจากยุคฟองสบู่ .com .com bubble ในอดีต เพราะบริษัทเทคใหญ่ๆ หลายแห่งที่กำลังทุ่มลงทุน เอ ไอ เนี่ยเขามีพื้นฐานธุรกิจที่แข็งแรง มีกระแสเงินสดมหาศาลรองรับอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อย่างไรก็ตามครับ มีประเด็นหนึ่งที่ Bloomberg ชี้ให้จับตามองเป็นพิเศษคือ สิ่งที่เรียกว่าการลงทุนแบบหมุนเวียน circular investment ครับ
การลงทุนแบบหมุนเวียน มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือสถานการณ์ที่เอ่อบริษัท A สมมุติว่าเป็นบริษัทชิปอย่าง Nvidia นะครับ ไปลงทุนในบริษัท B ซึ่งอาจจะเป็นสตาร์ทอัพ เอ ไอ อย่าง OpenAI
ค่ะ
แล้วบริษัท B ก็นำเงินนั้น หรือเงินจากแหล่งอื่น กลับมาซื้อสินค้าหรือบริการจากบริษัท A อีกที
อ๋อ เหมือนเอาเงินไปลงทุนแล้วเขาก็เอาเงินนั้นกลับมาซื้อของตัวเอง
ใช่ครับ มันทำให้เกิดคำถามว่า รายได้ที่เพิ่มขึ้นของบริษัท A เนี่ย มันยั่งยืนจริง ๆ หรือเป็นแค่การหมุนเงินกันภายในกลุ่ม ซึ่งอาจจะไม่ได้สะท้อนความต้องการของตลาดจริง ๆ ทั้งหมดก็ได้ อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบครับ เวลาประเมินมูลค่าหุ้นกลุ่มนี้
น่าคิดมากเลยค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศจากโลกของหุ้นมาดูตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตกันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้ก็ดูเหมือนจะฟื้นตัวตามตลาดหุ้นใหญ่ ๆ นะคะ
ใช่ครับ ราคา Bitcoin บี ที ซี แล้วก็ Ethereum อี ที เอช มีการปรับตัวขึ้น ข้อมูลจาก ซี เอ็น บี ซี Television และ Investopedia Markets News ช่วงเที่ยงวันเวลาตะวันออก อี ที นะครับ ระบุว่า Bitcoin ขยับขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาเคลื่อนไหวแถวๆ หมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
หลังจากที่ร่วงลงไปทดสอบระดับต่ำกว่า หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ในช่วงสุดสัปดาห์ การฟื้นตัวนี้ก็สอดคล้องกับข่าวที่ทรัมป์ผ่อนคลายท่าทีต่อจีน ซึ่งช่วยลดความกังวลในสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมครับ
แล้วแนวโน้มทางเทคนิคของบิตคอยน์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีระดับราคาไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อณเวลาใกล้ปิดตลาดนะครับ บิตคอยน์ซื้อขายกันอยู่แถวๆ หมื่นหกพัน ดอลลาร์ ซึ่งก็ยังถือว่าต่ำกว่าจุดสูงสุดที่เคยทำไว้เหนือ สองพันหกร้อย ดอลลาร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่พอสมควร
อืม ยังห่างอยู่
ครับ ทาง Investopedia ได้ให้กรอบแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจไว้ โดยมองแนวรับสำคัญที่ระดับ หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปที่ เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านระยะสั้นอยู่ที่ หมื่นสองพันสามร้อย ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญถัดไปที่ หมื่นสามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ครับ
ค่ะ
นักลงทุนที่สนใจก็อาจจะใช้ระดับเหล่านี้เป็นจุดพิจารณาได้ครับ
สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้ราคาเลยก็คือการเคลื่อนไหวของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ใน Wall Street นะคะ ดูเหมือนจะเปิดรับโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เราเห็นสัญญาณชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ จากรายงานของ ซี เอ็น บี ซี Television มีหลายความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากครับ อย่างแรก Citigroup ธนาคารยักษ์ใหญ่ ตั้งเป้าจะเปิดตัวบริการ Crypto Custody
อืม custody
ครับ หรือพูดง่าย ๆ คือ บริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างปลอดภัย ให้กับลูกค้าสถาบัน ภายในปี สองพันยี่สิบหก
อีกไม่นานนะคะ
ครับ แล้วก็มีรายงานว่ากลุ่มธนาคารใหญ่อีก สิบ แห่ง ซึ่งรวมถึง Goldman Sachs, Bank of America, Deutsche Bank กำลังรวมกลุ่มกันศึกษาความเป็นไปได้ในการออก stablecoin ร่วมกัน
Stablecoin นี่คือเหรียญที่พยายามจะคงมูลค่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเหรียญคริปโตที่พยายามออกแบบให้มีมูลค่าคงที่ ผูกกับเงินสกุลหลักเช่นดอลลาร์ เพื่อลดความผันผวน แล้วก็ใช้ทำธุรกรรมได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ JPMorgan ก็ไม่น้อยหน้าครับ เปิดตัว JPMD ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า Deposit Token
Deposit Token ต่างจาก Stablecoin ยังไงคะ
อันนี้จะต่างจาก stablecoin ทั่วไปนิดหน่อยครับ ตรงที่มันเหมือนเป็นตัวแทนดิจิตอลของเงินฝากในธนาคารจริง ๆ เลยทำให้มีความน่าเชื่อถือสูงไปอีกแบบ แต่ JPMorgan ก็ยังคงพัฒนา Solution Stablecoin ควบคู่กันไปด้วยนะครับ
การที่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ขยับตัวแบบนี้ มันส่งผลต่อภาพรวมของตลาดคริปโตยังไงบ้างคะ
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนครับว่าสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินกระแสหลักมากขึ้น การเข้ามาของสถาบันเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนใหม่ๆ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การออกกฎระเบียบที่ชัดเจนมากขึ้นในอนาคต ซึ่งก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แต่โดยรวมแล้วน่าจะทำให้ตลาดมีเสถียรภาพมากขึ้นในระยะยาวครับ
นอกจากสถาบันการเงินแล้วมีข่าวในวงการคริปโตอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีข่าวที่น่าสนใจไม่น้อยครับ คือการประกาศควบรวมกิจการระหว่าง House of Doge
House of Doge
ครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานเชิงพาณิชย์ของ Dogecoin Foundation กับ Black House ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเกม โดยมีเป้าหมายเพื่อนำบริษัทที่ควบรวมกันนี้ เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ครับ ข้อมูลนี้จาก ซี เอ็น บี ซี Television เหมือนกันครับ
Dogecoin นี่คือเหรียญมีมรูปน้องหมาชิบะอินุใช่ไหมคะ การที่เขาจะเข้าตลาด NASDAQ นี่มันมีความหมายยังไงคะ
ใช่ครับ เหรียญเดียวกันเลยครับ แม้จะเริ่มต้นจากการเป็นเรื่องตลกหรือมีม แต่ปัจจุบัน Dogecoin Doge ก็มีมูลค่าตลาดรวมสูงถึงประมาณ สามถึงสี่ หมื่นล้านดอลลาร์
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีชุมชนผู้ใช้งานใหญ่เป็นอันดับ สอง รองจาก Bitcoin เท่านั้น เป้าหมายของการควบรวมและเข้าตลาดครั้งนี้ คือการเพิ่ม Utility หรือประโยชน์ใช้สอยที่จับต้องได้ให้กับเหรียญ Dogecoin มากขึ้น ผ่าน สาม ช่องทางหลักครับ
มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือระบบการชำระเงิน payments ทำให้ใช้โดจจ่ายค่าสินค้าบริการได้ง่ายขึ้น สอง คือ tokenization หรือการแปลงสินทรัพย์ที่มีในโลกจริง เช่นทีมกีฬา หรืออสังหา ให้อยู่ในรูปโทเค็นดิจิทัล เพื่อให้รายย่อยเข้ามาลงทุนได้ง่ายขึ้น โดยใช้โดช
อ๋อ น่าสนใจค่ะ
แล้วก็ สาม คือเกม การนำโดชไปใช้ในแพลตฟอร์มเกม Black House ครับ ทาง ซี อี โอ ของ House of Doge ยอมรับนะครับว่า Stablecoin มีบทบาทสำคัญในการทำธุรกรรมในชีวิตประจำวัน แต่เขาก็เชื่อว่ามันยังมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับคริปโตเคอเรนซีดั้งเดิมอย่าง Dogecoin ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังชุมชน ให้เติบโตไปพร้อมๆกัน ในระบบนิเวศการเงินดิจิทัลแห่งอนาคตครับ
น่าสนใจค่ะว่าเหรียญมีมจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน ทีนี้กลับมาที่โลกการเงินแบบดั้งเดิมกันบ้างนะคะ มีความเคลื่อนไหวใหญ่จากธนาคาร JPMorgan Chase อีกแล้ว คราวนี้เป็นการประกาศแผนลงทุนระยะยาว
ใช่ครับ เป็นแผนลงทุนที่ใหญ่มากจริง ๆ JPMorgan Chase เจ พี เอ็ม ประกาศโครงการชื่อ Security and Resiliency Initiative โดยตั้งเป้าจะอัดฉีดเม็ดเงินลงทุนและสนับสนุนทางการเงิน รวมมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ โห เยอะมากเลยค่ะ
ครับ ภายในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้า อ้างอิงข้อมูลจาก Investopedia นะครับ
เขาจะเอาไปลงทุนในอะไรบ้างคะเนี่ย
เป้าหมายหลักของโครงการนี้คือการสนับสนุนอุตสาหกรรมที่ทาง เจ พี เอ็ม มองว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อความมั่นคง Security และก็ความสามารถในการปรับตัว ฟื้นตัว Resiliency ของเศรษฐกิจสหรัฐครับ โดยแผนนี้จะรวมถึงการจัดสรรเงินลงทุนโดยตรง หมื่น ล้านดอลลาร์ เข้าไปในบริษัทที่เลือกสรรเพื่อช่วยเร่งการเติบโต สร้างนวัตกรรม แล้วก็สนับสนุนการผลิตเชิงกลยุทธ์ในประเทศ
ค่ะ
เขาโฟกัสไปที่ สี่ กลุ่มอุตสาหกรรมหลักๆ ครับ คือ หนึ่ง. ห่วงโซ่อุปทานและการผลิต Supply Chain Manufacturing สอง. อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและอวกาศ Defense Aerospace สาม. ความเป็นอิสระและความยืดหยุ่นด้านพลังงาน Energy Independence Resilience และ สี่. เทคโนโลยีแห่งอนาคตและเชิงกลยุทธ์ Frontier and Strategic Technologies ครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นแผนระดับชาติเลยนะคะ ทำไมธนาคารเอกชนอย่าง เจ พี เอ็ม ถึงต้องเข้ามาทำเรื่องนี้ด้วยล่ะคะ
ซี อี โอ ของ เจ พี เอ็ม อย่างเจมี่ไดมอนด์อธิบายเหตุผลไว้อย่างชัดเจนครับ เขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันเนี่ยพึ่งพาต่างชาติมากเกินไปในหลาย ๆ ด้าน ทั้งแร่ธาตุสำคัญ ผลิตภัณฑ์แล้วก็การผลิตที่เป็นหัวใจหลักทางยุทธศาสตร์
อืม จริงค่ะ
เขาเน้นย้ำว่าเราต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้ we must act now เพื่อสร้างความแข็งแกร่งและความมั่นคงให้ประเทศในระยะยาว ซึ่งการประกาศแผนลงทุนใหญ่นี้ ก็ส่งผลให้หุ้น เจ พี เอ็ม ปิดบวกไป สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ก่อนที่บริษัทจะรายงานผลประกอบการไตรมาส สาม ในวันถัดไปครับ
ค่ะ
ภาคเอกชนขนาดใหญ่ลักษณะนี้ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันให้สหรัฐ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เพื่อลดการพึ่งพา และรับมือกับความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอก เช่น ความสัมพันธ์กับจีนที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ
นอกจากการลงทุนเชิงกลยุทธ์แล้ว อีกเรื่องที่ เจ พี เอ็ม และธนาคารอื่น ๆ กำลังให้ความสำคัญมาก ๆ ก็คือการนำ เอ ไอ มาปรับใช้ในธุรกิจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรมการเงินการธนาคารอย่างรวดเร็วมาก รายงานจาก Bloomberg เทคโนโลยีหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า เอ ไอ ถูกนำมาใช้ในหลากหลายมิติเลยครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการตรวจจับการทุจริต fraud detection ที่แม่นยำขึ้น การประเมินความเสี่ยงและอนุมัติสินเชื่อ credit scoring ที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพขึ้น การสร้างรายงานต่างๆ แบบอัตโนมัติ automated reporting ไปจนถึงการยกระดับประสบการณ์ลูกค้าผ่านแชทบอทอัจฉริยะครับ
แล้วธนาคารไหนถือเป็นผู้นำในการนำ เอ ไอ มาใช้บ้างคะตอนนี้
ชนี Evident เอ ไอ Index ซึ่งวัดระดับการปรับใช้ เอ ไอ ในภาคการเงินนะครับ ธนาคารใหญ่อย่าง JPMorgan ถือเป็นหนึ่งในผู้นำที่โดดเด่นเลย มีการลงทุนมหาศาลทั้งในด้านเทคโนโลยี และบุคลากรด้าน เอ ไอ
อืม
อย่างไรก็ตามครับ การเข้ามาของ เอ ไอ ก็อาจจะนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ ด้วยเช่นกัน อย่างที่ ซี อี โอ ของ Klarna ซึ่งเป็นฟินเทคชื่อดังให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg ว่า เอ ไอ อาจทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า customer mobility ที่สูงขึ้นครับ
Customer Mobility คืออะไรคะ
คือการที่ลูกค้าสามารถย้ายไปใช้บริการธนาคารอื่น หรือผู้ให้บริการทางการเงินรายใหม่ ๆ ได้ง่าย และสะดวกขึ้นกว่าเดิมมาก
อ๋อ ย้ายง่ายขึ้น
ใช่ครับ เพราะ เอ ไอ ช่วยลดขั้นตอน ลดความยุ่งยากในการเปรียบเทียบและสลับผู้ให้บริการ ซึ่งถ้าลูกค้าสามารถย้ายได้ง่ายขึ้น มันก็จะสร้างแรงกดดันต่อผลกำไรของธนาคารแบบดั้งเดิม และอาจจะนำไปสู่การควบรวมกิจการ mergers and acquisitions ในอุตสาหกรรมธนาคาร เพื่อสร้างขนาดและประสิทธิภาพในการแข่งขันมากขึ้นในอนาคตได้ครับ
เคลื่อนไหวน่าสนใจในวันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มจากภาคอุตสาหกรรมการบิน ทาง ซี เอ็น บี ซี Television รายงานว่า Airbus ผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ ได้เปิดสายการผลิตใหม่ที่เมืองโมบิลในรัฐอลาบามาสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
โดยตั้งเป้าจะเพิ่มกำลังการผลิตเครื่องบินตระกูล เอ สามสองศูนย์ ที่เป็นที่นิยมให้ได้เป็น สอง เท่าในระยะยาว เพื่อตอบสนองความต้องการที่สูงมาก โดยเฉพาะความต้องการที่นั่งชั้นพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อย่างไรก็ตาม Airbus ก็ยังคงเผชิญความท้าทายด้านห่วงโซ่อุปทาน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการจัดหาเครื่องยนต์ครับ
ส่วนหุ้นที่ปรับตัวลงแรงในวันนี้มีตัวไหนน่าสนใจบ้างคะ
ถ้าดูจากข้อมูลของ Investopedia หุ้นที่ร่วงแรงที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันนี้คือ Fastenal FAST ครับ ซึ่งเป็นบริษัทจัดจำหน่ายอุปกรณ์และวัสดุสำหรับภาคอุตสาหกรรมก่อสร้าง ราคาหุ้นร่วงลงไปถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากบริษัทรายงานผลประกอบการ คิว สาม ออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้
อ้าว ทำไมล่ะคะ
สาเหตุหลักมาจากค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ เอส จี แอนด์ เอ ที่สูงขึ้นกว่าคาดครับ ประกอบกับสัญญาณการชะลอตัวของการผลิตในภาคอุตสาหกรรมโดยรวม
ค่ะ
อีกกลุ่มที่ปรับตัวลงคือหุ้นคาสิโนที่มีธุรกิจในมาเก๊าอย่าง Las Vegas Sands แอล วี เอส ร่วง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์และ Wynn Resorts ดับเบิลยู วาย วาย เอ็น ลดลง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์
อันนี้เพราะอะไรคะ
สาเหตุก็มาจากรายงานตัวเลขรายได้จากการพนัน Gaming Revenue ในมาเก๊าเดือนกันยายนที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นที่พัดผ่านภูมิภาคช่วงนั้นครับ
แต่ก็มีหุ้นที่ฟื้นตัวได้ดีมาก ๆ สวนทางขึ้นมาเหมือนกัน อย่าง Best Buy บี บี วาย ผู้ค้าปลีกเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ หุ้นดีดตัวขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะวันนี้
ใช่ครับ แรงมาก
อันนี้ก็เป็นผลโดยตรงจากการที่ความกังวลเรื่องที่สหรัฐจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนอย่างรุนแรงนั้นลดลงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันช่วยคลายแรงกดดันต่อธุรกิจที่ต้องนำเข้าสินค้าจำนวนมากอย่าง Best Buy ไปได้มากเลยครับ
มาถึงช่วงท้าย ลองดูมุมมองที่น่าสนใจจากช่วง Final Trades ของรายการ Fast Money ทาง ซี เอ็น บี ซี Television กันหน่อยไหมคะ เขามีแนะนำหุ้นตัวไหนน่าจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
มีหลายตัวที่น่าสนใจครับ เริ่มจาก AbbVie เอ บี บี วี หุ้นในกลุ่มเวชภัณฑ์ถูกมองว่าเป็นหุ้นปลอดภัยหรือ Safety Trade ถึงแม้ราคาจะปรับขึ้นมาแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ แต่ก็ยังคงมีอัตราเงินปันผลที่ดี และก็ระดับ valuation หรือการประเมินมูลค่าที่ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ AbbVie
ถัดมาคือ Amazon เอ เอ็ม ซี เอ็น ถูกมองว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ แต่ยัง laggard หรือปรับตัวขึ้นช้ากว่าหุ้นเทคใหญ่ตัวอื่น ๆ ในธีม เอ ไอ เดียวกัน
อืม ตามเพื่อนไม่ทัน
ครับ แต่ก็มีความคาดหวังว่าผลงานน่าจะดีขึ้น โดยเฉพาะจากธุรกิจ Cloud เอ ดับเบิลยู เอส ที่จะได้ประโยชน์จากความต้องการประมวลผล เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ Datadog หุ้นในกลุ่มซอฟต์แวร์และบริการคลาวด์สำหรับองค์กร ตัวนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะสามารถทะลุแนวต้านเดิม breakout แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ new high ต่อไปได้ จากแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่งครับ
Datadog นะครับ และสุดท้ายที่น่าสนใจคือ Sixth Street Specialty Lending ที เอส แอล เอ็กซ์ เป็นหุ้นในกลุ่มธุรกิจให้สินเชื่อเฉพาะทางหรือ private credit ซึ่งกำลังเป็นที่นิยม ตัวนี้ให้ผลตอบแทนในรูปเงินปันผลหรือ yield สูงถึงประมาณ เก้าจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์
โห เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ และก็ถูกมองว่าราคาหุ้นปรับตัวลงมามากเกินไปเมื่อเทียบกับหุ้นในกลุ่ม private equity อื่น ๆ ทำให้มีความน่าสนใจในเชิง valuation ครับ
ขอบคุณสำหรับมุมมอง Final Trade ค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์อื่น ๆ ที่น่าสนใจวันนี้ มีอะไรเคลื่อนไหวเด่น ๆ บ้างคะ
ราคาทองคำวันนี้พุ่งขึ้นแรงมากครับ ข้อมูลจาก Investopedia ระบุว่า ราคาทองคำปรับตัวขึ้นถึง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทะยานขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ที่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เลยครับ
สถิติใหม่เลย
ครับ ซึ่งน่าจะสะท้อนความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ ที่ยังคงมีอยู่ ส่วนราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ปรับตัวขึ้นเช่นกันครับ โดยบวกไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ ห้าสิบเก้าจุดหกห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ
โอ้โห วันนี้มีประเด็นหลากหลายแล้วก็น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ เทคโนโลยี เอ ไอ ตลาดคริปโต ไปจนถึงการปรับตัวของภาคธนาคารและการลงทุนเชิงกลยุทธ์ นั่นคือภาพรวมและประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้เจาะลึกข้อมูลตลาดหุ้นสหรัฐ หลังปิดตลาดในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ เป็นวันที่เราเห็นหลายปัจจัยเข้ามาขับเคลื่อนตลาดพร้อมๆกัน ซึ่งสะท้อนความซับซ้อนและความเชื่อมโยงของเศรษฐกิจโลกในปัจจุบัน ทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิด การเร่งตัวของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าหลายอุตสาหกรรม การเข้ามาของสถาบันการเงินในโลกคริปโต และการปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ของภาคธนาคาร ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องทำความเข้าใจ และติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนครับ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดสำหรับนักลงทุนในวันนี้ค่ะว่า ท่ามกลางความผันผวนที่เราเห็น ทั้งจากปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วรุนแรงขนาดนี้ อะไรคือโอกาสและความเสี่ยงที่สำคัญที่สุด ที่เราควรพิจารณาสำหรับพอร์ตการลงทุนของเราในระยะต่อไปคะ ลองนำข้อมูลและมุมมองที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ ไปขบคิดแล้วก็ต่อยอดกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะ และพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ